เอามันเอาระวังรถ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ บ่าวสนลำเพลิน Official ครับผมกินข้าวเสร็จแล้วก็มาเดินวิ่งวิ่งวิ่งอีหลาตัวน้อยๆอยู่ เราสองคนนี่ไม่ต่างกันเลยนะ นี่มีแต่เหล็กนี่ ตอนนี้ลูกสาวกินข้าวเสร็จแล้วครับ ลุยห้องอัดต่อ รองเท้ายี่ห้ออะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ รองเท้ายี่ห้ออะไรเป็นเรือใบอะ
ไนกี้ค่ะไนกี้ปลอม
ไนกี้ปลอมคู่ละ10 บาท โอ้ย รองเท้าคู่ละ10 บาทครับ พี่น้อง นี่นะ แหมเมื่อคืนหลับดีไหมลูก
เมื่อกี้คนขาย
ฝันดีปะ นอนหลับสบายใช่ไหม
เราแบบก็รู้เนี่ย
เงียบไหม ดีกว่าทุกโรงแรมไหม อ่ะอย่างงี้อย่างงี้รถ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 
เป็นอย่างคะเกการตานติหาว่า
ใช่ เอสเอ็มบอลสุดคนนี้
นี่ อันนี้คือแบบชีวิตบ้านๆเลยนะเดินกันเนี่ย นี่
ย่างไก่ พอดีไปถึงหน้างานไปถึงห้องอัดน้องก็ย่อยพอดี พลังงานหมดพอดี
กำลังนั่งแต่งหน้าโอ้ร้องหนีลิขสิทธิ์ให้แล้ว
เอาว่าอย่าเลยอย่าเลย ขอร้อง
คนทั้งบ้านโทรมา
ขอร้องอย่างไร
กำลังนั่งแต่งหน้า
เฮ้ยไปนี่ก่อน ลูก ลูกสาว
แกมมี่ไปไหว้
ว่า
ที่ไหน
นี่ ป่าถือเปิดกล้องมาเลย ไป
ตั้งแต่ซอย 10ยันจะถึงซอย 1ผมตั้งใจมาถ่ายน้องฮักแพง
นี่
จริงเดินมาหลายโลแล้วเนี่ย เดินรถผมจอดที่ห้องอัดเลยอ่ะ
เออ
ไกลไหมล่ะ
ไกล
หลายกิโลอ่ะคุณแม่อุ้ยคนสวย
โอ้ย
เคยลากไปเลยค่ะ
คุณพ่อมา
ขอพรครับ
ให้มีสิ่งขัดข้องให้ลื่นให้ไหล ครั้งเดียว น้องจะได้พักผ่อน
มาขอพรปู่ครับ
หนูจ๋า หนู เมื่อวานซื้อพวงมาลัยมาครับ หนูว่าร้องเพลงอะไรจ๊ะ
ดูเอาแพ้มาที่ไหน
เพลงของใครคะ
ของแม่สุ
ต้นฉบับมา
เออ
มาอีกเพลงนึงมาอีกเพลง ดูมาอีกเพลง
เพลงอะไรอ่ะ
เพลง อะไรนะผู้ใหญ่ทำ อะไรใหญ่ๆเพลงของเขาที่
cover หรืออะไรอ่ะ อ๋อของบอสไทยเหรอ
เพลง
เดินมานู่นเลยอย่างนู่นเลยเหรอป่ะ
เดินมาจะมาถ่ายคลิปน้อง
อ๋อ
เห็นกินข้าวเห็น
ช่อง ปามด
ฮะ
กับช่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่องบ่าวสนลำเพลิน
สวัสดีครับ
Official กับช่องปามดนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ
ครับ
อย่าลืมนะครับตอนนี้
ผมขอบคุณมากปากดีนะเนี่ย
น้องมาขอพรเจ้าที่เจ้าทาง
ปากไม่ ปากมีอนาคตเนี่ยนะ
เนี่ยปากไม่นะวะ
เห็นหนุ่มคนนี้ไม่ธรรมดามีแฟนคลับ FC โอนมาลัยให้ด้วยโดยที่ไม่รู้ตัวน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ เออ
เขาไม่เคยไม่คิดคาดฝันว่าอยู่สาวน้อยจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ครับผม
ใช่ไหม
ไม่คิดไม่ฝันว่า
จะได้ตังค์
จะมี
นี่ครับ <coughs> สาธุสาธุกับน้องนะครับผม
FC ดูแลลูก
เนี่ย
หรือดูแลอุ๋งอิงอย่างนี้หรือดูแล
วันนี้มาซ่อมเพลงนิดหน่อยครับ
ศิลปินนี่เขาจะมีกระบะมี รางวัลน้ำใจให้ขอขอบคุณไป
ฉันท่าเท่นอนจัง
ผ่านคลิปของ ปามดด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับทางช่องหลักมาอย่าลืมไปกดติดตามช่องปามดอยู่ยาวและเปิด Official นะครับ
ได้นี่นอนได้นะ
ขอพร ครับ
ถ่ายให้ดู
ขอพรครับ
ขออะไรไม่รู้นะแค่ถามไม่รู้ขออะไรจังนะ
กลางทุ่งนา
ขออะไรขอดังๆปังๆ
ใช่ค่ะขอให้ แบบว่าไม่มีอะไร
ขออะไรนะพูดหน่อยดิ อีกช่องไหมขออะไรจ๊ะ
ก็ขอให้อาเพลงอย่างราบรื่นค่ะ
โอเคเอาอยากฟัง
ยืนตรงๆก่อนยืนตรงๆก่อนแอคท่า
แม่ขออะไรฮะ
ป้าแม่บ้านล่ะ
แม่ขออะไรให้ลูกสาวพูดมา
ไป
ตอนนี้เขาอยู่ซอย 2เขาจะเดินไปจนฮอดซอย 10อ๋อรถจอดอยู่นี่ใช่ไหมผม
เอาไปจอดนู่นเนี่ย
ครับ
หาร่มไม้จอด
จะขึ้นรถไปครับ อากาศร้อนนะผมว่า
ได้
ร้อนมาก
อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องบ่าวสนลำเพลิน Official เลยครับผม
ไม่นี่อยู่นะครับ อยากจะมาขอ
เอา
วันที่2เพราะว่าเมื่อวาน
ไปใส่ ไปกัดเดินไหมดิ ไปกัด จะมาขึ้นรถดิ ฮะ
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าห้องอัดเนาะ
เหรอ
เดี๋ยวไปพ้อกันอยู่หน้าห้องอัดครับ
เออเนาะ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ต่อครับผม ต่อครับ นี่ฮะ ต่อครับ ต่อคลิปให้ครบ7 นาที สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีครับ นี่ฮะ
แค่ไปไม่เอาละ
ไปนะครับ ครับ คลิปนี้เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ผมไปก่อนนะแม่กัสไปเจอกันที่งานนะ เดี๋ยวบอสเขาสั่งให้ไปงานเลย
โอเคครับ เดี๋ยวก็จะไปเอาไปผ้าไปซักหน้างาน
ครับผม
เราจะไปซื้อสายวัดให้น้อง
ได้ได้ บอกมาหาลุงมาด้วยเด้อ
มาหาเข้าไป
ไปหมดเลย ครับผม ไป ผมไปหน้างานต่อครับ เนี่ย ครับผมสวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ดูหน้าดุดันพันขึบครับผม แต่ละคนแต่ละคน